สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะฮะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 1,700 เมตรนะครับ1 กิโลกับอีก 700 เมตร เราจะแวะพักรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแม่กิมลุยนะครับ แม่กิมลุยนะครับ แม่กิมลุย หลวงตาจะพักเท้าเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้แวะพักนะครับ แวะพักรับประทานอาหารกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะฮะ เอาหมวกกันน็อกออกก่อนครับ
มาเลยครับ
ฝากแอดมินด้วยนะครับแอดมิน
ครับ สวัสดีก็340ท่านนะฮะ ตอนนี้หลวงตามกำลังเดินผ่านร่องระกำมาแล้วนะครับผม ด้วยความศรัทธาที่ล้นเหลือมนะครับ มากันอีกแล้วนะครับวันนี้ สวัสดีครับ400ท่านนะครับ
มีกิปโป้ด้วย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกหลวงตาเดิน ไปร่องระกำนะครับจะเข้าสู่ อำเภอ ท่ายางก็อีกพักใหญ่ฮะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญต่อๆกันไปครับ <laughs> ถ้าไม่ถึงวันไลค์นี่ผมอาจจะโดนไม่ได้กินข้าวเลยนะ เราจะไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมีความอำนวยสะดวกก็เป็น ทีมงานสว่างสรรเพชรนะคะและก็หน่วยอาสาอื่นๆนะครับที่เข้ามาร่วมอำนวยความสะดวกให้กับหลวงตาบุญชื่นในครั้งนี้นะครับ นี่เราตอนนี้กำลังเข้าใกล้สะพานสายหนึ่งนะฮะ นี่นะครับด้วยความศรัทธาที่ล้นเหลือนะครับ ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่นะครับคนเฒ่าคนแก่มาครับหลวงตาเมตตาหมด ไม่ใช่ว่ามาใส่ท่านนะท่านให้ด้วยนะครับให้ทานแก่คนป่วยคนท้องเด็กนะฮะ มาครับ อันนี้เราไม่ต้องพูดแบบตามมาเลยนะครับคนละเพศกันทางนู้น
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่ใช่พี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ520ท่าน524ท่านมาเขาก็ขอให้ได้บุญในครั้งนี้อนุโมทนาบุญไปถึงท่านทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงตาได้ขึ้นสะพานแล้วนะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ นี่ฮะเราก็ตามติดหลวงตา ทุกช่วงทุกก้าวนะฮะ สาธุครับสาธุครับ หลวงตามาอย่างนี้ได้เลยไหมครับ หลวงปู่นิมนต์นะครับ หลวงปู่นิมนต์นะครับ สวัสดีค่ะ572ท่านนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นสะพานสาย สะพานหนองผาท่านแล้วนะครับ จับยกขึ้นเถินได้เลยครับอธิษฐานเสร็จแล้ววางนะฮะ นี่ด้วยความเมตตา ลูกศิษย์ลูกหาท่านมารอกันเยอะมากครับสวัสดี602ท่านนะฮะ
ถือปั๊มถือปั๊ม
ได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ
ใช่ครับแดดร้อนมาก
ด้วยความศรัทธานะครับ หลวงตาเมตตาทุกท่านนะที่มา ร่วมใส่หมวกผ้าออก เป็นไรไหมครับเคาะได้ครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ปัจจัยแกไม่รับนะฮะไม่ต้องใส่ให้ท่านนะครับ ขอเป็นน้ำนมขนมได้ฮะเพราะว่าแกก็ไปทานให้กับ อย่างวันนี้รถน้ำก็ไปบริจาคให้กับโรงเรียนคนพิการซ้ำซ้อนของชะอำนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ หลวงปู่ไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบนะ สวัสดีก็678ท่านนะที่เข้ามารับชมครั้งนี้ขอให้บุญครั้งนี้ส่งไปถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ท่านได้เห็นนะครับว่าท่านเคลื่อนไหวถึงไหนแล้วครับ ชื่นชมและชอบหลวงตามั่งครับขอบคุณมากครับ ในประเทศไทยเราจะมีกี่รูปที่ยังธุดงค์แบบนี้นะฮะ รองเท้าไม่ใส่ เขาเดินมาได้ครับด้วยความศรัทธาจริงๆฮะ ตัวนี้ไปท่ายางแน่นอนนะครับ มาครับยกให้หลวงตาหน่อยนะเดี๋ยวหลวงตาปวดหลังครับ ยกหน่อยนะพี่นะเดี๋ยวหลวงตาปวดหลังตอนจังหวะเคาะนะ เอาร่มออกหน่อยนะครับใครมีหมวกถอดหมวกนะครับใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทีมงานสว่างสรรเพชร นะครับให้ความอำนวยความสะดวกกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ อันนี้มาด้วยกันมาครับถ้ามาด้วยกันเทินสูงๆไว้หลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มจะได้ไม่ปวดหลังฮะ จับนะช่วยจับนะครับ สวัสดีครับ758ท่านนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกับทั่วไทยนิวเราด้วยนะครับ เฮฮากันใหญ่เลยครับเราลูกศิษย์ที่มารอให้ท่านเคาะกระหม่อมนะฮะ ใครที่มารอใส่พานนั่นหรือว่าห้ามเอาปัจจัยใส่นะเขาแกไม่ชอบห้ามให้ผ้าเหยียบนะฮะ อย่าเอาผ้ามาปูให้ท่านเดินนะฮะ อ๋อสาธุครับกราบสาธุทุกท่านนะครับ ขอให้บุญครั้งนี้ส่งไปถึงท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ของใครลำไยใครครับ มาครับมาครับ สวัสดีครับ809ท่านนะวันนี้รอบนี้ขอให้ถึง1,000 คนได้ไหมครับพี่ผมเป็นอาสากู้ภัยอยู่ที่นี่แหละครับอยู่จังหวัดเพชรบุรี โดนลูกพี่ใช้หน่อยฮะ มาครับโอ้โหด้วยความศรัทธาล้นเหลือครับมาครับมาครับ ยกหน่อยนะเดี๋ยวหลวงตาปวดหลังนะครับ